ปู่เริ่มชันแล้วนะนี่ เริ่มชันหลังคาละ สีฟ้าน้ำทะเลสวยงาม ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเมื่อปังปอนและปิกอัพ โอ้ปิกอัพไม่อยู่ <laughs> ปังปอนและปีดา
ไปถามหามัน
<laughs> บอยย่านมันมาปิกอัพมันเก่งโพด
จะมาอยู่ที่รักเลย
มึงอย่ามาหากูได้มึงอยู่ไผอยู่มันได้ เห็นบ่อนยายมึงไปหามึงแล้วนะ ยาเสียดบุญเด้อหายอุ้มมึงก็มากินน้ำเขาเลย วันที่ยี่สิบมึงก็มากินเลย หมอลำต้นมันว่าสิลำเส้นดวงวิญญาณอยู่เด้
เสียหายได้ที
เออเดี๋ยวกูก็ให้เลย <laughs> เมื่อกี้นี่ยายยายน้องกุ้งล้านไม่ยายว่า อันส่งของอันของแถมมาให้ยายด้วยยายมีโครงการทำรีสอร์ทอยู่วานอนเพิ่มเติมอยู่นะ เมื่อกี้นี่นะ
อีนางยังเกาะซื้อมัน
<laughs> ในกุ้งไม้ใหญ่
อ๋อหูจักอยู่
ปูเตี้ยคือหูจักเคยสั่งของบ่
เอาเมื่อนั้นงานแต่งไอ้ลูกสาวเสียอ่อนแล้วก็มาอยู่
กุ้งไม้ใหญ่นี่บ่
อืมคน
แล้วว่าเรามาเพิ่นผ่านแถวเฮาดูเด้
เออกุ้งหูจักไอ้ ช้างอ่อนอยู่บ่วานสิ
อืม
เราถามหูจักช้างอ่อนอยู่บ่
อ่าอ่าอ่า
อืม
บอกบอกว่านั่นป้าเป็นญาติกับช่างอ่อนเนาะ
เออช่างเออช่างอ่อนแนะนำมาผมนึกว่าไงเลย
โอเค อ่าอ่าเออ
ถามเราไม่รู้หูจักช่างอ่อนเนาะ
<laughs> บะนกคราไหมวะติ
เออช่างอ่อนบ้านน้องพรามไหม
อืมใช้บริการประจำบ่ไม้ใหญ่นี่
เออ วันที่งานแต่งเรากินเหล้ากับช่างเตี้ยอยู่ที่เรา เราเคยกินเหล้าเบียร์กินเบียร์น้ำกันอยู่
อืม นั่นแหละที่แรกเราว่าบอกขั้นบริส่งเราเสียเอามาส่งเองเราเอาหนนะ
อ๋อ
แล้วเราสีลืมไปบึงส่ง แขกหลาย
ทีมงานช่างอ่อนช่างเตี้ยกับคุณจักอยู่หรอก
อืม
กินเหล้าน้ำกันเทือนหนึ่งอยู่
อืม
ซื้อกุ้งหรืออะไรละ
ก็แม่นซื้อประมาณนี้ล่ะบ่
มีคนน้อยๆดอกคนรุ่นบาง สามที่ปลายละ
เออยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ผู้จัดการไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่พียูโฟม อันนี้สีเขาเรียกว่าสีเงินบอลเงินปุเตีย มันจะมีสีทองสีบอลเงิน
อ้าว
สีทองสีบอลเงินโอ้โอ้โอ้คาคาคา อึ๊บเบ้า ฮ่า สิบแผ่น โอ้มื่อนี่มุงสีฟ้ากับใส่เสื้อสีฟ้าเนาะ
อืม
เออเข้ากันเลยเว้ย เรารักไม้บอกหรือยังนะ
เราทำได้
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 <laughs> นึกว่าเรารักไม้
เราทำได้สมัยการช่าง
<coughs> โอ้เพิ่นแถมให้บ่ แถมตอนไหนวะสมัย
โอ้ยแถมตอนสร้างเตี้ยว่าจะไปสั่ง ปูนซีฟอกซีแพ็คที่โดนน่ะยกเลิกแล้ว
อืม
ตอนเห็นงานเสีย ตอง
อืม สวยอยู่ได้ล่ะ
ยกเลิกครับแล้วลงเสียอยู่หรอกวะ นั่งลงเสียอยู่หรอก
อืม
จากเสียบอลแล้ว
ก็เที่ยวไปซื้อของดูอยู่ดอก <laughs> อย่างอื่นก็ได้ นี่เด้ซื้อของบุญน้ำอยู่นี่เด้ <laughs> พอละมั้งหาแผ่นละครึ่งหนึ่งแล้ว มาเด้อคนเอ้ยเสียงเยอะเย้ยเรานั้นมานี่มีค่า น้ำสั่ง ลังให้สถา ตา โอ้งั้นอันหอประชุมอันว่างเปล่าแล้วซุมผู้ซอยนั้น
อ้าวลืมเอาอันนั้นคือมาปัญหาเลย
ลาย
เอากล่องสกรูมามัน
กองสกรู หย่อนเสือกลงมา เอาเครื่องนึงก่อนหรือเอาวัด
เอามาวัดเลย นี่จากมือเด็ก
เดี๋ยวเขาหยิบไปก่อน บ่รู้ดอกแน่น ได้ขนาดขนาด เขานุ่งอันนั้นพอได้เขาส่งรูปมาให้เบิ่ง เขานุ่งกระโปรงฟางเต้นพอได้นี่
อืม
อยู่หน้าศาลาประชาคมนะ
เอาบ่
หันหน้าใส่เฮือนไอ้ปอก
เขาใส่นุ่งนุ่งฟางบ่
ไอ้นุ่งฟางเต้น
นุ่งสินฟางบ่
เอออยู่ถนนนะ
เออ <laughs>
อยู่นอกศาลานะ
จัดไป
สลองเก็บผ้ามั้ง
อืม